ยังอยู่เรื่องของความปลอดภัยทางท้องถนนครับซึ่งขณะนี้ทางสสส.จัดการอบรมพัฒนาเครือข่ายวิทยากรส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัยด้วยทักษะการบังคับเชิงบวกเตรียมพร้อมนำร่องในพื้นที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ครับ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการส่งเสริมสุขภาพหรือสสส.ร่วมกับศูนย์วิชาการเพื่อความปลอดภัยทางถนนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดการอบรมพัฒนาเครือข่ายวิทยากรส่งเสริมการสวมหมวกนิรภัยด้วยทักษะการบังคับเชิงบวกเพื่อพัฒนาเครือข่ายวิทยากรให้มีทักษะในการบังคับเชิงบวกให้ประชาชนสวมหมวกนิรภัยมากขึ้นให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรเจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสถานศึกษาและผู้นำชุมชนกว่า 50 คนเข้ารับการอบรมโดยมีนายวิรุณพันเทวีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธาน
นอกจากนี้นะคะก็ยังเป็นการอบรมให้กับวิทยากร ซึ่งก็สามารถนำมาปรับใช้ให้ประชาชนเกิดพฤติกรรมสวมหมวกนิรภัยค่ะ เพื่อความปลอดภัยให้มากขึ้น รวมทั้งนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลสร้างเครือข่าย ในการขับเคลื่อนงานในพื้นที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่เป้าหมายในการดำเนินงาน โดยได้ตั้งเป้าหมายค่ะในการเพิ่มอัตราการสวมหมวกนิรภัยขึ้นจากเดิมนะคะเป็นจาก50%ให้เป็น80%และลดอัตราการบาดเจ็บศีรษะหลงเหลืออยู่แค่10%เท่านั้นด้วยนะคะ